แต่ทุกคนเป็นห่วงน้องมากเลยนะ
<laughs> สบายดีครับ อยู่นู่นก็ผมว่า
ไม่ใช่ห่วงความรู้สึกน้องอ่ะ
อ๋อผมไม่เป็นไรเพราะว่าผมมองว่าทีมอะมัน อย่างที่บอกไปครับถ้าทีมมันไม่ได้ ถ้าทีมมันไม่ได้อยู่ที่แค่คนคนเดียวมันอยู่ที่ทั้งทีม ช่วยกัน support กัน ครับ
ตอนที่แข่งอะค่ะแล้วน้องสัมภาษณ์ว่าอยากจะแข่งกับอาชีอะตอนนั้นน่ะใช่แผนในใจไหมคะที่เหมือนเป็นแผนล่ออาชีให้แบบว่าเอ้ยเราอยากเจอเธอนะเธอจะเล่นกับเราไหม
จริงๆไม่ใช่แผนนะผมว่าจริงๆแล้วการเล่นกับจิ๋วฉีในบ้าน ของจีนเขาเนี่ยผมว่าเขาแข็งแกร่งมากๆแต่ผมรู้อยู่แล้วแหละว่าจีนเขาจะต้องส่งชีเฟงมาถ้าผมตีนะฮะผมว่าจีนเขาต้องส่งชีเฟงมาเพราะว่า พอเป็น senior เรายังไม่เคยชนะชีเฟงเลยผมว่ายังไงก็100%ที่เขาจะส่งชีเฟงมาครับ
อืมแล้วถามต่อนะคะ
ครับ
จากการไปแข่งสุธีรมานครั้งเนี้ย มีความรู้สึกประทับใจอะไรบ้าง
ผมว่าก็ประทับใจทั้งทีมครับเพราะว่าทุกคนก็ช่วยกัน support กัน ช่วยกันแบบว่าคนนี้แข่งก็คอยแบบ ซื้ออาหารมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเกี่ยวกับ สื่อมาครั้งนี้ครับผม
มีเรื่องขำๆที่เจอไหมคะ
ขำๆ
ที่ไปมาเนี่ย
มันก็ไม่เชิงขำแต่ผมมองว่าเราฝั่งผู้ชายครับแล้วก็หากิจกรรมเล่นกันสนุกสนานแล้วก็หาเกมเล่นกันผมว่ามันสนุกอีกแบบหนึ่งจากที่เราไปในนามของ ไปกันเองจากผมกับพี่เมย์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับนี่เราไปเป็นกลุ่มเพราะฉะนั้นพอเราอยู่เป็นกลุ่มปุ๊บเราก็มีเพื่อนมีพี่มีน้องอะไรที่เราสามารถเล่นได้แบบสนุกมากยิ่งขึ้นครับ
เราอะจะเห็นภาพทีมหญิงเขาแบบช้อปปิ้งกันแล้วก็ไปทานข้าวร่วมกันนะคะอันเนี้ยรู้แล้วล่ะแต่ไม่เคยเห็นภาพทีมชายเลยอะผู้ชายทำอะไรกันเหรอคะ
ครับ ครับ จริงๆทีมชาย ก็มีไปกินเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายแต่ว่าจะมีวันหนึ่งที่เหมือนเห็นเพจตัวตึงใช่ไหมครับที่ ไหตี้เหลาก็ทีมชายแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งอยู่อีกห้องหนึ่งว่ามีไปประมาณ18คนห้องเดียวไม่พอ ก็เลยแบบว่าแยกห้องกันครับ
อืมค่ะรายการต่อไปอะค่ะ Thailand Open คาดหวังยังไงคะ
โอ้ก็ หวังที่รอบ8ก่อนแล้วกันครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกๆคนครับมาเชียร์ทัพนักกีฬาไทยรวมถึงผมด้วยรีบมาดูก่อนเผื่อตกรอบเร็ว <laughs> นะครับก็อยากให้มาตั้งแต่รอบแรกเลยเชียร์นักกีฬาไทยทุกคนครับ